สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเป็นประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยนะอีหอยหลอด เอาละจ้าอีหอยหลอดทุกคนโอกาสไปดูฟุตบอลอังกฤษกับเจ๊ดำมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะพวกแกนะ 2 นัดที่เราจะพาไปลิเวอร์พูลเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดวลกับเอเวอร์ตันนะจ๊ะ เดินทางกันวันที่ 7-14 มีนาคมนี้นะ ก็ฝากไว้ด้วยใครอยากไปดูบอลกับเจ๊ดำรับรองสนุกแน่นอนนะจ๊ะ ดู 1 คู่เนี่ยราคาเริ่มต้นเพียง 158,000 บาทนะ ดู 2 คู่เริ่มต้นที่ 188,000 บาทนะจ๊ะ ยังไงฝากติดตามมันด้วยก็แล้วกันนะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามไปได้เลยที่ Line @realfan789 หรือโทรไปสะดวกที่สุดเลย เบอร์นี้เลยจ้ะ 085-999-6592 นะ 085-999-6592 ไปดูบอลกับเจ๊ดำรับรองมันพยาค่ะเอาฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ ทัวร์ดูบอลกับเจ๊ดำ2เกมนะลิเวอร์พูลเจอซิตี้นัดตัดสินแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ก็ว่าได้นะ อีกคู่หนึ่งประกอบรายการแล้วกันยูไนเต็ดเจอเอเวอร์ตันเอง2นัดไปดูบอลด้วยกันติดต่อผ่านทางเรียลแฟนได้เบอร์โทรศัพท์เมื่อสักครู่ที่เห็นก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันที่หอยหลอดนะ ทีนี้มาดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของมาลีก่อนเลยก็แล้วกันขนุนในน้ำเชื่อมซิตี้นะจ๊ะก็เปิดบ้านแพ้งอกระป๋องยูไนเต็ดไป0-2นี่จะบ้าเลยไง เมื่อคืนมี1คู่นะแบล็กสตาร์เสมอกับบูกูนี่ไป 1-1 ไปต่อกันที่พรีเมียร์ลีกของเคนปูเฮ้เคนยานะจ๊ะเมื่อคืนโซฟาปาก้านะก็เฉือนโฮมบอยส์ไป 1-0 อ้าวทีนี้ไปดูลีกของข้อไก่ทอดนะแหนมซี่โครงอ่อนโอ้โหแล้วก็ซุปเปอร์ตีนไก่โอ้ยแซ่บแซ่บฟุตบอลแก้มเบียร์ <laughs> แก้มเบียร์นะจ๊ะเมื่อคืนนะทางด้านของเกรเตอร์ทูมอโรก็เอาชนะ WAA บันจุนไป 2-0 ทีนี้มาต่อกันที่ฟุตบอลอินเดียนะจ๊ะยักษ์หน้าและก็ยักษ์เอวนะเมื่อคืนนะบอลถ้วยของพวกเขานะไฮเดรบัดเปิดบ้านแพ้เซลิเนดี้เด็กคานไป 1-4 นะจ๊ะสู้กันไม่ได้เลยยักษ์หน้าแล้วก็ยักษ์เอวต่อไปเนอร์ก็มาดูปีเมียจิบของไอร์แลนด์เหนือเนอร์เมื่อคืนเกนนาวอนกับเกลนโตรันเนอร์เลื่อนไปดูฟุตบอลเอเชียนคัพเมื่อคืนนะจ๊ะอิรักนะจ๊ะก็พลิกล็อกเอาชนะญี่ปุ่นไป2-1นะเวียดนามแพ้อินโดนีเซีย 0-1 และคู่ดึกนะจ๊ะฮ่องกงนะก็แพ้อิหร่านไป 0-1 ไปดูแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์บ้างกันละกันเคปเวิร์ดนะก็ถล่มโมซัมบิก 3-0 แล้วก็เซเนกัลเต็ง1เนี่ยก็เอาชนะแคเมรูนที่มีองเดรเดอะซงติงโอนาน่าไปสบายๆ 3-1 นั่นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนทีนี้มาดูข่าวคราวในการฟุตบอลกันบ้างแล้วกันนะพวกแกนะเริ่มมาที่เจ้าของรหัสลับ CR7 อย่างคริสเตียโนโรนัลโดซุปตาดาวค้างฟ้าในวัย 38 ปิ้ง ย่าง 39 ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์จะครบ 39 แล้วนะ นักข่าวก็ถามเขาในวันที่เขาไปรับรางวัล Globe Soccer Awards ที่ดูไบว่าเฮ้ยมีแผนการจะแขวนสตั๊ดหรือเปล่าโรนัลโดเอายังไงโรนัลโดก็ตอบแบบนี้ว่าเขาเนี่ยนะยังอยากเล่นฟุตบอลไปอีกนานเลยอาจจะอีก 10 ปีข้างหน้าค่อยมาว่ากันอะไรแบบนี้โรนัลโดให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าคือช่วงเวลาที่เป็นจุดสิ้นสุดหรือว่าอะไรเนี่ยโดไม่รู้จริงๆนะแต่แน่นอนล่ะมันคงเร็วๆนี้แหละนะที่มันจะเกิดขึ้นอ่ะแต่เร็วๆนี้ของโดก็คืออีก 10 ปีข้างหน้านะ <laughs> โดล้อเล่นอ่ะนะพูดเล่นโดไม่รู้หรอกก็ว่าเดี๋ยวมารอดูแล้วว่าโดจะไปหยุดอยู่ตรงไหนนะโอ้โหโรนัลโดตอบแบบนี้อายุ 39 อีก 10 ปีนี่ 49เลยนะโอ้โหป่านนั้นนี่ไม่รู้จะเป็นยังไงแต่เชื่อว่าเขาคงพูดทีเล่นทีจริงว่าคงเล่นไปเรื่อยๆไม่ได้แบบมีอายุอะไรมาบังคับว่าจะต้องแขวนสตั๊ดเมื่อไหร่อะไรแบบนี้นะโดยโรนัลโดเนี่ยเดินทางไปรับรางวัล Globe Soccer Awards ที่ดูไบ3รางวัลเลยนะจ๊ะโดยรางวัลแรกเนี่ยเขารับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งตะวันออกกลางนะจ๊ะหลังจากเขาย้ายจากแมนยูไนเต็ดนะไปอยู่กับอัลนาเซอร์ในซาอุดิโปรลีกแล้วก็ฟอร์มดีมากปัจจุบันเนี่ยนะเป็นดาวซัลโวสูงสุดของซาอุดิโปรลีกด้วยยิงไปแล้ว 20 เมล็ดนะจ๊ะมากกว่าอเล็กซานดรามิโตรวิชอยู่ 3 ลูกนะและอีก 2 รางวัลที่เขาได้เนี่ยก็คือรางวัลมาราโดน่าอวอร์ดนะนั่นคือผู้เล่นที่ทำประตูมากที่สุดใน 1 ปีปฏิทินเมื่อปี 2023 กดไป 54 ประตูและอีกหนึ่งรางวัลก็คือรางวัลขวัญใจช่างภาพ <laughs> นั่นมันนางงามรางวัลขวัญใจแฟนบอลที่ได้มาจากคะแนนโหวตนั่นเองก็กวาด 3 รางวัลจาก Globe Soccer Awards ที่ดูไบสำหรับคริสเตียโนโรนัลโด อ้าวทีนี้มาต่อกันที่เรื่องราวของจอร์แดนเฮนเดอร์ยาว <laughs> จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะจ๊ะอดีตกัปตันทีมของพวกพี่เพรียพี่มงมาหามตอนนั้นโจตะเกโป๊ไม่ใช่บริการเรื่องรู้สึกย้ำการนี้ก็รู้สึกย้ำเรื่องเก่งกันไปเรื่องการรองกับเรื่องการเขายิงเอฟกับยูมาลีกับพี่เล็กก็ไม่จับหมูหรือบ้า ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะหลังจากไปเผชิญโชคชะตา 6 เดือนที่ผ่านมากับซาอุดิโปรลีกกับทีมอัลเอติฟักของสตีเวนเจอราร์ดอดีตกองกลางคู่หูสมัยที่เล่นร่วมกันที่ลิเวอร์พูลและเจอราร์ดเป็นกัปตันทีมก่อนจะส่งปลอกแขนให้เฮนโดรับต่อเนี่ยนะเจ้าตัวก็ย้ายออกไปด้วยวัย 33 ปีแต่เล่นไปเล่นมาสัญญาเซ็นกับอัลเอติฟัก 3 ปีแต่อยู่ได้แค่ 6 เดือนเท่านั้นเองสำหรับกองกลางทีมชาติอังกฤษรายนี้นะแล้วก็มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นในช่วงเวลา 6 เดือนที่ผ่านมาเจ้าตัวก็เปิดตัวกับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมเรียบร้อยหลังจากได้ทำเซาซีฟังเมื่อวันก่อนนะว่าเซ็นสัญญาไปเรียบร้อยถึงปี 2026 แล้วก็รับเสื้อหมายเลข 6 เพราะว่าหมายเลข 14 หมายเลขประจำของอาแจ็คที่เขาต้องการใส่เนี่ยมันเป็นเบอร์ที่ retire ไปเรียบร้อยเพราะว่าตำนานนักเตะอย่างโยฮัน ครัฟสวมเอาไว้นั่นเองนะจ๊ะอันนั้นก็คือไขข้อข้องใจหลายคนเอ๊ะทำไมไม่ใส่เบอร์ 14 เป็นด้วยประการฉะนี้นั่นเองนะโดยเฮนโดสัมภาษณ์แบบนี้ว่าถ้ามีใครสักคนเนี่ยนะเคยอยู่ใน community LGBTQ+ อะไรก็แล้วแต่แล้วเจ็บปวดกับการใจของสั้นเนี่ยนะสั้นขอโทษด้วยแล้วกันนะสั้นขอโทษจริงที่ทำให้ใครต้องมาขุ่นเคืองนะโมโหหรืออะไรเป็นเพราะสั้นเนี่ยนะการตัดสินใจของสั้นเนี่ยสั้นขอโทษในเรื่องนั้นด้วยสั้นไม่อยากให้มันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นเลยแต่แค่อยากจะโฟกัสในก้าวต่อไปของสั้นเนี่ยสั้นจะเป็นนักเตะที่ดีที่สุดให้กับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมให้ได้เพราะสั้นมีความเชื่อว่าสั้นทำได้และสั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยสักนิดเดียวอาแจ็คคือหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะและนี่คือทีมที่ ดีที่สุดในเนเธอร์แลนด์เพราะนั้นสั้นมั่นใจว่านี่คือโอกาสที่ดีที่สุดของสั้นที่จะย้ายมาเล่นกับทีมใหญ่ๆแบบนี้นะสั้นจะช่วยสโมสรในทุกทางเพื่อให้ก้าวหน้าไปมากกว่านี้และพบความสำเร็จมากเท่าที่จะเป็นไปได้นะส่วนหลายคนบอกเรื่องเงินหรือเปล่าถึงได้ย้ายกลับมาไม่ย้ายกลับอังกฤษเพราะไม่อยากเสียภาษีอย่าเชื่อทุกสิ่งที่คุณเห็นในสื่อนะไม่มีอะไรนอกเหนือจากเรื่องฟุตบอลเรื่องเงินตัดทิ้งเลยนี่คือโอกาสที่ดีที่สั้นจะได้ร่วมเล่นกับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมนะและสั้นก็อุทิศตัวเองทุ่มเททุกอย่างแรงกายแรงใจให้กับฟุตบอลมาโดยตลอดการต้อนรับของทีมเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆนะและพวกเขามีศรัทธาในตัวสั้นเพราะนั้นสั้นจะตอบแทนให้สาสมใจเลยทีเดียว2 ปีครึ่งจากนี้เนี่ยนะสั้นจะทำให้เต็มที่เพื่อให้อาแจ็กซ์กลับมายิ่งใหญ่เหมือนที่เคยเป็นให้ได้อ่ะก็หวานเจี๊ยบใส่อาแจ็กซ์ไปแต่เรื่องย้ายกลับเนี่ยเฮนเดอร์สันก็ตอบได้ดีนะพอสัมภาษณ์ต่อไปต่อไปนักข่าวก็จี้ถามที่ซาอุเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้นะเฮนโดก็ตอบตรงๆเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าก็ถือว่าเป็นปีที่ยากลำบากมากนะสำหรับทั้งอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมแล้วก็ตัวของสั้นเองด้วยนะตลอด6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันหลังจากนี้ให้มันก้าวไปข้างหน้าให้ได้นะไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่วุ่นวายที่สุดในชีวิตสั้นเลยนะตอนนี้สั้นโอเคละสั้นตื่นเต้นมากที่ย้ายมาที่นี่นะได้เป็นส่วนร่วมของอาแจ็คเนี่ยนะเพราะนั้นเนี่ยบางอย่างที่สั้นจะทำที่นี่ขอบคุณโอกาสของอาแจ็คจะทำให้เต็มที่ให้ดีที่สุดนะเพราะ6 เดือนที่ผ่านมามันยากลำบากเหลือเกินสำหรับสั้นและสั้นจะไม่โทษใครทั้งนั้นอ่ะนั่นก็คือบทสัมภาษณ์ของจอร์แดนเฮนเดอร์สันหลังจากเปิดตัวกับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมเรียบร้อยนั่นเองนะจะกับสัญญายาวถึงปี 2026 นะอ้าวทีนี้เฮนเดอร์สันพูดไปแล้วมาดู CEO ของซาอุดิโปรลีกพูดถึงจอร์แดนเฮนเดอร์สันกันบ้างแล้วกันนะหลังจากที่ย้ายออกจากอัลเอติฟักมาอยู่กับอาแจ็คเลยนะโดยซาอัดอัลลาเซเอสเนี่ยนะก็ให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่ามันเป็นไปตามวิถีของฟุตบอลนั่นแหละนะไม่ได้เกิดอะไรมากไม่มีใครผิดหวังเรื่องนี้ทุกคนเนี่ยนะทำตามหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดนะโดยอัลลาเซเอสเนี่ยให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่าอีนี่นะจ๊ะนายจ๋ามันคือส่วนหนึ่งของฟุตบอลนะทั้งโลกเลยชีวิตเราก็เหมือนกันคือการตัดสินใจตลอดเส้นทางเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งคุณคิดว่าคุณทำดีแล้วแต่คนก็ไม่สามารถปรับตัวได้ก็ไม่เป็นไรมันก็ส่งผลกระทบต่อไปเพราะฉะนั้นนำมาซึ่งความผิดหวังจอร์แดนเป็นคนดีมากเลยนะอีนี่นะก็ต่างหลายๆอย่างมันไม่เป็นไปตามที่เขาต้องการไม่เป็นไปตามที่เราต้องการเพราะฉะนั้นทุกคนพยายามแล้วโทษใครไม่ได้ไม่ต้องโทษใครนะทุกคนดำเนินการอย่างรวดเร็วแยกย้ายสลายตัวกันนะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะก็เริ่มต้นกันใหม่ทุกฝ่ายเลย happy อ้าวตามนี้สำหรับ CEO ของซาอุดิโปรลีกก็พูดถึงการย้ายทีมของเฮนเดอร์สันออกจากอัลเอติฟักหลังอยู่แค่6 เดือนเองนะก็น่าสนใจว่ามีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าแต่เฮนโดก็ประกาศชัดเจนว่าเขาจะไม่พูดถึงแง่ร้ายหรือแง่ไม่ดีใส่ใครแน่นอนซึ่งเป็นเรื่องที่น่ารักมากสำหรับจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะจ๊ะอ่ะทีนี้ไปต่อกันที่นายเก่าของจอร์แดนเฮนเดอร์สันอย่างเยนคล็อปกุนซือ the number one ของพิพรีลิเวอร์พูลกันบ้างเยนคล็อปให้สัมภาษณ์บอกโอ้โหงงเหมือนกันทำไมคนถึงวิจารณ์จอร์แดนเฮนเดอร์สันหนักขนาดนั้นเพราะนี่คือชีวิตของเฮนโดเขาอยากจะตัดสินใจอะไรเขาจะทำอะไรเขาก็ต้องรับผิดชอบผลของตัวเองไม่ใช่ให้คนอื่นเนี่ยมาสั่งสอนมาเสี้ยมสอนมาวิพากษ์วิจารณ์เขาเสียหายแบบนี้นั่นเองนะโดยคล็อปให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าอัวก็ไม่ได้คุยกับน้องสั้นเขาเลยตั้งแต่เขาย้ายออกไปแต่ก็ดูเหมือนเขามีความสุขดีนะและนั่นก็สำคัญที่สุดแล้วสำหรับอัวนะเพราะบางครั้งเนี่ยอัวไม่ได้อ่านข่าวไม่ได้ตามข่าวเลยนะทุกคนเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์เขาไปเสียหายในเรื่องการย้ายทีมครั้งแรกก็โดนและนี่อีกครั้งที่ย้ายกลับมาแจ็คก็โดนอีกทำไมคนอื่นเนี่ยนะถึงไปกล้าตัดสินคนอื่นในเรื่องแบบนี้อยู่ตลอดเลยอัวไม่เข้าใจ ชีวิตคนเรามันเกิดมาครั้งเดียวนะหลังจากนี้การตัดสินใจทุกอย่างเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเขามันเป็นชีวิตเขาเพราะนั้นเนี่ยนะบางครั้งการตัดสินใจมันไม่ได้สมบูรณ์แบบทุกครั้งก็อย่าไปคิดว่าตัวเองคิดถูกซะฝ่ายเดียวเนี่ยนะมันแตกต่างจากที่ตัวเองคิดแล้วทุกอย่างมันเรื่องผิดไม่ใช่แบบนั้นนะก็นั่นคือประสบการณ์ที่เขาได้รับไปสำหรับเฮนโดนะแล้วก็ตามนั้นแหละอัวก็มองว่าก็มีหลายอย่างให้เขาพัฒนาต่อไปในการกลับมาเล่นในยุโรปก็ดีแหละเขาไปอยู่กับอาแจ็คก็ดีแล้วนั่นคือสโมสรที่ยอดเยี่ยมนะแล้วก็ถือว่าการมาของเฮนโดก็น่าจะช่วยอาแจ็คได้เยอะสำหรับในมุมมองของอัวนะนั่นคือเยนคล็อปก็ยังคงปกป้องลูกทีมสุดที่รักอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันได้ดีมากนะจ๊ะทีนี้มันก็มีเรื่องน่าเครียดของพี่ๆลิเวอร์พูลนั่นคืออาการบาดเจ็บของโมซาลาห์ยักหน้ายักเอวนะจ๊ะหลังจากไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์ในแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์แล้วก็มีการบาดเจ็บที่เบคอนลูกทุ่ง <laughs> hamstring นะแล้วก็ทำให้โดนเปลี่ยนตัวออกมาเลยนั่นเองนะหลายคนสงสัยเฮ้ยเจ็บยาวนานแค่ไหนเยนคล็อปเองก็สงสัยแต่นักข่าวถามคล็อปก็บอกไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้ถูกสแกนโดยแพทย์ของลิเวอร์พูลแล้วก็สแกนโดยแพทย์ของอียิปต์เนี่ยมันก็ส่งรายละเอียดกลับมามันก็ยังดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะโดย JK สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าไม่นะอัวก็ยังไม่ได้รู้อะไรมากไปกว่านี้นะก็คุยกันแหละว่าโมมีการบาดเจ็บก็เดี๋ยวต้องประเมินกันแล้วก็ประเมินมาแล้วก็มาดูผลกันแล้วเราก็มาว่ากันว่าจะมีการบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราจะได้รู้กันแต่ตอนนี้นะเขาเหมือนโดนกระแทกเขารู้สึกเจ็บที่ hamstring เนี่ยนะหรือเบคอนลูกทุ่งของอีเจดำมันเนี่ยเขาก็เปลี่ยนตัวออกมันก็แค่นั้นเองแต่มันก็คงต้องมีอะไรบ้างแหละนะอัวก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมพวกลือก็รอก่อนแล้วกันเดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวมาบอกกันแล้วกันนั่นคือเยนคล็อปให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของโมซาลาห์เอาไว้แบบนี้เพราะนั้นแฟนๆหงใจเย็นอาจจะไม่ได้เจ็บหนักก็ได้นะจ๊ะ ไปต่อที่จมครกตำนานกองหลังที่ดีสุดในโลกของพี่พรีลิเวอร์พูลกันมาแล้วกันนะล่าสุดออกมาสัมภาษณ์บอกว่าเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยของแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะเป็นผู้จัดการทีมที่ไม่มีเสน่ห์เอาซะเลยนะในการให้สัมภาษณ์กับสื่อในการลูกล่อลูกชนกับสื่ออะไรแบบนี้ทำให้เขาย้อนนึกไปตอนที่ร่วมงานกับเอลราฟาหรือว่าราฟาเบนิเตสสมัยที่คุมลิเวอร์พูลนั่นเองนะโดยจมครกเนี่ยนะพูดถึงเรื่องนี้ไว้แบบนี้เขาบอกว่าจริงๆก็กังวลเรื่องของพี่ฮาร์กเนี่ยคือตอนที่เห็นเขาในซีซั่นที่แล้วเนี่ยนะเขาออกมาพูดกับสื่อเนี่ยโอ้โหเกอร์รู้สึกเลยนี่เหมือนลาฟาเบนิเตสอดีตบอสของเกอร์มากเลยไม่ได้มีเสน่ห์อะไรสักหน่อยเลยนะงานแถลงข่าวเนี่ยก็พูดทื่อๆตรงไปตรงมาเหมือนไม่อยากไปนั่งแถลงข่าวโดนบังคับไปอะไรแบบนั้นน่ะลาฟาเองก็เป็นแบบนี้แหละแต่ลาฟาเนี่ยสุดยอดมากนะในการคุมทีมฝึกซ้อมอ่ะเพราะนั้นเนี่ยนะถ้าเทนฮากเนี่ยนะไม่สามารถปรับตัวได้เรื่องแท็กติกเรื่องการคุมทีมเนี่ยนะมันก็คงไม่มีอะไรที่จะซื้อใจนักเตะได้หรอกนะแล้วก็นักเตะจะมายกระดับทีมให้ก็คงเป็นไปไม่ได้ ก็พูดไปเรื่อยไปเปื่อยแล้วจะบอกครกนะเรื่องของสน่ห์เสน่ห์แต่เจ๊ดำก็เห็นด้วยนิดหนึ่งก็แล้วกันเพราะว่าเวลาฟังเป๊ปให้สัมภาษณ์เฮ้ยเท่ว่ะฟังอาร์เตต้าสัมภาษณ์เฮ้ยแม่งมี passion ฟัง JK เยครอปให้สัมภาษณ์นี่ตรงไปตรงมาแล้วมีมุกตลกหยอดอยู่ตลอดเวลาเพราะนั้นเอริกเทนฮากก็ดูทื่อไปจริงๆเหมือนที่จมครกเขาว่านั่นแหละนะอ่ะทีนี้ไปดูเรื่องที่ดำเซาซีให้วันก่อนนะนั่นคือเรื่องการถอนสมอจากการซื้อสโมสรแมนยูไนเต็ดของท่านชีคจัสซิมบินอามัดอัลชานีซึ่งเป็นกลุ่มทุนราชวงศ์กาตาร์นั่นเองนะจ๊ะก็ออกมาบอกว่าโอ้โหเนี่ยไม่ยอมยื่นนะเส้นทางการเงินว่าที่มาของเงินเนี่ยได้มายังไงก็เขารวยมากๆเลยนะสำหรับราชวงศ์กาตาร์เพราะนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าไอ้เงินที่มีอยู่เนี่ยจะไปซื้อแมนยูไนเต็ด 4,500 ล้านปอนด์เนี่ยเอามาจากทางไหนบ้างมันก็เหมือนหาไม่ได้ก็เป็นข่าวเป็นคราวไปล่าสุดตัวแทนของกลุ่มทุนกาตาร์โดยท่านชีคจัสซิมเนี่ยนะก็ออกมาแถลงการตอบโต้กับเรื่องนี้บอกว่าไม่จริงไอ้เงินตรงนี้เนี่ยนะเขาเคลียร์ไว้หมดแล้วนะแล้วก็แถลงการแก้ไขให้เขาด้วยเพราะว่าเขาเนี่ยนะยื่นเอกสารทุกอย่างให้แมนยูเต็ดเรียบร้อยนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าข้อมูลทางการเงินที่รับการประกันจากประธานของธนาคารนานาชาติกาตาร์เนี่ยนะถือว่าเป็นหนึ่งในสถาบันการเงินที่ใหญ่ที่สุดของตะวันออกกลางและแอฟริกาเนี่ยมันก็ออกมาแล้วว่าทุกอย่างปกติดีแล้วก็ไอ้เงินที่จะมาซื้อสโมสร 4,500 ล้านปอนด์เนี่ยนะมันมีที่มาที่ไปอย่างขาวสะอาดก็เหมือนกับว่าโดนทางด้านของยูไนเต็ดเนี่ยออกแถลงการแบบนี้เหมือนแบบหมิ่นกันอ่ะเขาเลยออกมาตอบโต้เดี๋ยวต้องรอดูว่าเรื่องนี้จะยาวไปถึงแค่ไหนนั่นเองนะเพราะว่าข้อเสนอที่กาตาร์ยื่นให้ในประมาณ 4,500 ล้านปอนด์แต่ผู้เกี่ยวข้องกับแมนยูไนเต็ดยืนยันแล้วเป็นข้อมูลที่ผิดเพราะว่าข้อเสนอก่อนหน้านี้เนี่ยมันน้อยกว่านี้ไปเยอะเลยนั่นเองนะก็ว่าไปนะแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นกลุ่มทุนกาตาร์ที่มา take แมนยูไนเต็ดก็เป็นเซอร์จิมแรดคลิฟกับอินเนออสที่ take ไป 25% นะจ๊ะเอ้ามาต่อที่อีกหนึ่งเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะจ๊ะกัปตันทีมของพวกเราเนี่ยอย่างบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นันโฟคิงเนี่ยนะก็โดนอดีตกัปตันทีมอย่างรอยคีนเนี่ยดุให้เลยนะบอกโอ้โหวิ่งไปมั่ววิ่งไปซั่วแบบเนี้ยมันทำให้ทีมเนี่ยเสียหายมากๆเลยนะโดยรอยคีนได้สัมภาษณ์แบบนี้กับสกายสปอร์ตนะเขาบอกว่า ก็ถ้าพวกมึงได้เห็นในยัวมันเล่นเนี่ยนะมันก็คือวิ่งพล่านไปทั่วสนามนั่นแหละมันไม่ได้แค่เรื่องของโค้ชหรือการจัดการแท็กติกของทีมนะนักเตะคนอื่นในสนามมันก็มีถ้าเกิดจะให้น้องยัวมันทำทุกเรื่องในสนามเนี่ยนะและมีเวทมนต์ไล่มนต์ได้ก็อาจจะให้อภัยได้ถ้าทำสำเร็จแต่ก็เปล่าเลยเพราะอะไรเพราะยูไนเต็ดตอนนี้ก็มีปัญหาฟอร์มการเล่นและยิ่งทำให้น้องยัวมันวิ่งมั่ววิ่งซั่วไปเนี่ยมันยิ่งโดดเด่นขึ้นมากลายเป็นว่าเฮ้ยแล้วคนอื่นในสนามไม่มีตัวตนหรือไงนี่แหละไอ้น้องยัวมึงกำลังทำร้ายทีมอยู่กำลังทำให้ทีมเสียหายนะเอาง่ายๆนะมองย้อนกลับไปเนี่ยในอาชีพของน้องยัวเนี่ยนะก็ทำแบบนี้กับทุกทีมมาแหละนะเพราะนั้นเนี่ยนะทำตัวเหมือนนักเตะดาวรุ่งไปได้ทำให้มันเก๋าหน่อยสิวะถ้าเกิดยูไนเต็ดชนะเนี่ยนะเองก็รอดตัวไปแต่สุดท้ายเนี่ยนะมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะนั้นเองอย่าวิ่งมั่ววิ่งซั่วดูหน้าที่ตัวเองด้วยโอ้โหรอยคีนก็จัดชุดใหญ่ให้อันที่ก่อนหน้านี้แกรี่เนวิลก็เคยให้สัมภาษณ์ในทิศทางแบบนี้นั่นเองก็ต้องรอดูว่าบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นันโฟคิงจะได้ยินเรื่องนี้หรือเปล่าจะปรับตัวการเล่นของตัวเองยังไงหรือว่าเอริกเทนฮากจะช่วยเหลือเรื่องนี้ได้ยังไงนะจ๊ะซึ่งยดำก็เห็นด้วยกับคีนเห็นด้วยกับเนวิลนะเห็นว่าก็อย่างที่เห็นนะก็คนอื่นแม่งไม่วิ่งอ่ะจะให้ทำไงบรูโน่มีความทุ่มเทก็วิ่งทั่ววิ่งมั่วหมดสุดท้ายแล้วความอันตรายที่สุดมันก็หายไปเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยใช้พลังงานไปเยอะแล้วก็อยู่ห่างไกลกับความอันตรายในการเข้าทำประตูด้วยนั่นเองเวลาถอยมาแบบโอ้วิ่งเยอะจริงต้องยอมรับแต่ว่านะบางทีประจำจุดประจำตำแหน่งก็อาจจะดีกว่านี้นะเอามาดูกันที่เรื่องราวของอามาดูโอนาน่ากองกลางทีมชาติเบลเยียมของเอเวอร์ตันกันบ้างแล้วกันล่าสุดตกเป็นข่าวนะว่าสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะดึงเจ้าตัวเนี่ยไปเล่นที่เซนต์เรืองศักดิ์พาร์ค <laughs> เซนต์เจมส์พาร์คนะหลังจากที่โอนาน่าเริ่มจะไม่มีความสุขที่มึงดียาวพาร์ค กูดิสันพาร์คของเอเวอร์ตันแล้วเพราะว่าค่าเหนื่อยก็ถูกแถมฟอร์มก็เล่นก็ไม่ดีหนีตกชั้นทุกปีต่างหากอะไรแบบนี้นะโดยแหล่งข่าวของ The Telegraph เนี่ยเขารายงานออกมาแบบนี้เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะนิวคาสเซิลเนี่ยล็อกเป้าไปที่อามาดูโอนาน่าเรียบร้อยแล้วเตรียมจะดึงโอนาน่ามาเล่นแทนที่โจลินตันนั่นเองนะซึ่งโจลินตันเนี่ยนะก็อาจจะถูกขายไปในช่วงจบฤดูกาลนี้เพราะว่าเจ้าตัวมีการบาดเจ็บรบกวนแล้วก็ขอสัญญาใหม่กับนิวคาสเซิลโดยค่าเหนื่อยเนี่ยมันเวอร์เกินไปนิวคาสเซิลก็มองว่าเฮ้ยนี่มันขู่กันชัดๆเพราะนั้นกูขายมึงเลยจบฤดูกาลนี้แล้วเดี๋ยวซื้อโอนาน่ามานั่นเองนะแต่ค่าตัวเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เอเวอร์ตันร้อนเงินมากๆก็เลยตั้งค่าตัวโอนาน่าไว้ที่50 ล้านปอนด์เลยนั่นเองนะสำหรับมิดฟิลด์รายนี้ก็ต้องรอดูว่านิวคาสเซิลจะเอายังไงกับดีลนี้ชัดเจนในช่วงซัมเมอร์นั่นเองนะโดยกองกลางวัย22 ปีรายนี้ย้ายมาอยู่กับเอเวอร์ตันเนี่ยนะตอนปี 2022 ตอนนั้นค่าตัวก็ 33 ล้านปอนด์เข้าไปแล้วนั่นเองนะจ๊ะอ่ะไปดูกันที่คาวินฟิลลิปส์กันบ้างกองกลางตัวสำรองของแมนเชสเตอร์ซิตี้เรือรบสีฟ้าเนี่ยนะซึ่งอีเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือโรคจิตก็ออกมาบอกแล้วว่าพร้อมปล่อยตัวในช่วงมกราคมนี้เลยหรือซัมเมอร์นี้ก็ขายขาดได้แต่มกรานี้ถ้ามีทีมไหนอยากยืมก็จะให้ยืมแต่คิดค่ายืมถึง7ล้านปอนด์นั่นทำให้หลายต่อหลายทีมเนี่ยก็ยังไม่พร้อมจะยืมเพราะเงินก้อนนี้ก็เยอะเหมือนกันแต่หนึ่งทีมตอนนี้ยื่นความจำนงมาแล้วนั่นคือเวสต์แฮมยูไนเต็ดของเดวิดฮามอยฟูได้นะจ๊ะตอนนี้เจรจากับซิตี้แล้วพร้อมจ่าย7ล้านปอนด์นะเป็นค่ายืมและค่าเหนื่อยเนี่ยก็จะช่วยซิตี้จ่ายเกินครึ่งด้วยนั่นเองก็ต้องรอดูเพราะก่อนหน้านี้คริสตัลพาเลสนิวคาสเซิลยูเวนตุสแอตมาดริดบาร์เซโลนาอยากได้ฟิลิปหมดเลยแต่ค่ายืมแม่ง7ล้านปอนด์หลายทีมบอกว่าไม่คุ้มไม่คุ้มเพราะยืมเนี่ย 4-5 เดือนก็หมดฤดูกาลแล้วนั่นเองนะก็ต้องรอดูว่าตอนนี้เนี่ยนะเวสต์แฮมจะทำสำเร็จหรือเปล่ากับการเกลี้ยกล่อมฟิลิปให้มาเล่นแดนกลางให้กับพวกเขาที่ลอนดอนสเตเดียมในช่วงที่เหลือของซีซั่นนี้นะเอาอีกหนึ่งคนที่ตกเป็นข่าวกับบาเยิร์นมิวนิกนะจ๊ะนั่นคือคีรันทริปเปียร์นะแบ็คขวากัปตันทีมของสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งฟอร์มหลังเนี่ยรูดเลยตกมากๆนะแต่เสือใต้มองว่าเฮ้ยอยากจะดึงมาเป็น English Connection นั่นเองนะก็คือก่อนหน้านี้ได้แฮร์รี่เคนไปได้เอริกไดเออร์ไป2คนจากสเปอร์เนาะทริปเปียร์ก็เป็นเด็กเก่าสเปอร์แล้วก็อาจจะออกไปผจญโลกภายนอกอีกรอบหนึ่งหลังจากเพิ่งกลับมาจากแอตมาดริดมาอยู่กับนิวคาสเซิลและดูเหมือนช่วงหลังเนี่ยฟอร์มตกไปทำให้แฟนๆเนี่ยก็เริ่มมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์โอ้ยหมดสภาพแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ก็ต้องรอดูว่าบาเยิร์นจะจีบทริปเปียร์ไปเล่นแบ็คขวาให้พวกเขาสำเร็จหรือเปล่านะแต่สัญญาของทริปเปียร์เหลือถึงปี 2025 และดูแล้วเนี่ยนะก็อาจจะต้องอยู่นิวคาสเซิลต่อไปเพราะเอ็ดดี้ฮาวกุนซือจอมง่วงเนี่ยไม่อยากเสียทริปเปียร์ไปแม้ว่าจะมีติโน่ริฟลาเมนโตแบ็คขวาดาวรุ่งพร้อมมาเสียบตำแหน่งนี้ก็ตามนะดูว่าบาเยิร์นจะง้างใจของทริปเปียร์ได้หรือเปล่านะจ๊ะอ่ะปิดท้ายที่เรื่องราวของโชเซ่มูรินโญ่กันหน่อยพวกแกหลังจากโดนปลดอีกรอบหนึ่งจากโรม่าเนี่ยนะถือเป็นการโดนไล่ออกครั้งที่ 6 ในอาชีพของเจ้าตัวแล้วนั่นเองนะแล้วรับเงินชดเชยไปทั้งสิ้นเนี่ยนะ6ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย80 ล้านปอนด์ตลอดอาชีพการคุมทีมเผลอๆไอ้80 ล้านเนี่ยนะได้เยอะกว่าเงินตอนคุมทีมซะอีกสำหรับค่าชดเชยของมูรินโญ่นะโดยรายงานของ Daily Mail เขารายงานออกมาเขาบอก80 ล้านปอนด์เนี่ยคือยอดรวมทั้งหมดที่มูรินโญ่ได้รับเงินชดเชยจากอดีตต้นสังกัดนะไล่เรียงแบบนี้โดยฐานะการคารักเชลซีจ่ายมากสุดเลยในการชดเชยมูรินโญ่2รอบเนี่ยนะก็คือรอบแรกเนี่ยนะ18 ล้านปอนด์ส่วนอีกรอบหนึ่งนะก็คือ 8.3 ล้านปอนด์รวมเบ็ดเสร็จหลงจ้งโดนไป 26 ล้านปอนด์สำหรับเชลซีนะ ขยับมาดูอีกหนึ่งทีมก็คือเรอัลมาดริดนั่นเองนะจ๊ะโดนไป 17 ล้านปอนด์นะแล้วก็แมนยูไนเต็ด 20 ล้านปอนด์นะจ๊ะหลังจากนั้นเนี่ยนะก็มาโดนที่สเปอร์อีก 15 ล้านปอนด์โอ้โหทำไปทำมานี่อ้วนท้วนสมบูรณ์เลย และปิดท้ายที่โรม่าสัญญาจะหมดช่วงจบฤดูกาลนี้ก็ได้ค่าชดเชย 3 ล้านปอนด์เบ็ดเสร็จตัวเลขหลงโจ้งอยู่ที่ประมาณ 80 ล้านปอนด์นี่คือค่าชดเชยในการปลดมูรินโญ่นั่นเองนะจ๊ะโอ้โหอ้วนท้วนเลยนะรับเต็มๆนะพี่มูนะโอ้กับทั้งเชลซียูไนเต็ดมาดริดสเปอร์โรม่านั่นเองกับเชลซีนี่ 2 รอบกดไป 26 ล้านปอนด์นะจ๊ะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันเสาร์แบบนี้ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามเจ๊ดำไว้ทุกช่องทางเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok IG Line @เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยกันแล้วกันนี่หายรอดนะเหมือนเดิมจ้ะเจอหน้าเจอตากันแบบนี้อวยพรพวกแกให้มีความสุขมากๆในวันสุดสัปดาห์แบบนี้พักผ่อนชาร์จพลังให้เต็มที่นะดูแลกันดีๆกับคนที่แกรักและคนที่รักแกเรื่องไหนยากๆเรื่องไหนเครียดๆวางไว้ก่อนยิ้มกว้างๆเข้าไว้เดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะเย็นนี้เราติดตามด้วยแล้วกันนะกับ Idol League นั่นเองนะถ่ายทอดสดผ่านทั้งช่องของ My Mate Nate ขอบสนามอีกหลายต่อหลายช่อง search คำว่า Idol League ก็แล้วกันนะจ๊ะเจ๊ดำก็จะไปร่วมทัพทีมบ้าบอล FC ด้วยมีอินฟลูเอนเซอร์มียูทูบเบอร์สายฟุตบอลเยอะไปหมดนำทัพโดยพ่อบรบซูซูกินั่นเองก็เดี๋ยวรอลุ้นรอเชียร์กันด้วยกันเลยประมาณ 4 โมงเย็นรอติดตามด้วยว่าผลงานของพวกเราจะเป็นยังไงนะส่วนเรื่องเล่าเซ้าซี้ไว้เจอกันใหม่ไปเว้ย